สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหมูน้อยเลยรู้ Channel เองค่ะ เราไม่มีทีมงานนะคะ เพื่อนเราอยู่ห่างกันเพราะว่าทำคลิปไม่ได้ก็ลงคนเดียว ใช่ ลงคนเดียวเป็นประจำเลยแต่ว่าหากไม่ ลงเยอะค่ะ อากาศหนาว ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ โควิดก็เยอะนะ อืม ไม่เป็นไร เรามีไอเนี้ยแล้ว เห็นไหม ใส่แล้วนะ เราใส่แล้ว ใส่เมื่อกี้ โควิดระบาดเยอะให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆนะคะ สู้ๆต่อไป ที่ไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าไม่มีคนกดติดตามช่อง หนูเลย พี่ชื่อหนูนิดนะคะ ชื่อเหมือนน้องพี่บอยเลย จบคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย